เจริญสติไปโยม เราเป็นคนมีบุญ หลวงพ่อเจ้าอาวาสแล้วก็ลูกวัด บิณฑบาตมาเลี้ยงไอ้โยมบิณฑบาตมาเลี้ยง คือว่าเป็นความ เมตตา แล้วก็เป็นกิจวัตร ของพระสงฆ์ ก็เรียกว่ากิจวัตรสิบอย่าง อย่างที่ขาดไม่ได้คือบิณฑบาต บิณฑบาตเลี้ยงเลี้ยงชีพ พระเนี่ยโยมถ้าไปอยู่ไหนถ้าบิณฑบาตไม่ขี้เกียจบิณฑบาตก็อยู่ได้โยม อยู่ได้ถึงจะไม่เก่งอะไรมากมายท่านก็อยู่ได้ อย่างท่านพระอาจารย์นิคมท่านก็เทศไม่เป็นนะ แต่ว่าคุณสมบัติพิเศษนะท่านบิณฑบาตเลี้ยงเลี้ยงพระด้วยกัน ไปอยู่สนามในท่านก็บิณฑบาตมาอยู่นี่ท่านก็บิณฑบาต พรรษาที่แล้วท่านมาอยู่เนี่ยบิณฑบาตทุกวัน เรียกบิณฑบาต เลี้ยงตนเองแล้วก็เลี้ยงคนอื่น ก็ถือว่าเป็น เป็นอานิสงส์เป็นบุญอีกอย่าง พระพุทธเจ้านั้นตรัสไว้เลยนะ อาหารบิณฑบาตที่ไปบิณฑบาตมาเลี้ยง นอกจาก เลี้ยงตนเองแล้วเนี่ย สามารถเอาให้พ่อให้แม่ ฉันก่อนได้ทานก่อนได้พระพุทธเจ้าอนุญาตเลยนะ แต่คนอื่นไม่มีสิทธินะถ้าคนอื่นมาบิณฑบาตมาแล้วไปฉันเป็นบาป แต่ว่าเรานี่ไม่เป็นไรนะนะพระรับเรียบร้อยแล้วเรารับต่อก็เป็นบุญ ของเรานี่เป็นบุญ เพราะว่าบิณฑบาตมาเลี้ยงนักปฏิบัติธรรม ในครั้งพุทธกาลนี่ พระเจ้า เทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครั้งแรกนะโยมมีปัญจวัคคีย์ห้า ห้ารูปเท่านั้นเองที่ฟังเทศน์ของท่านมีพระอัญญาโกฏัญญะพระมหานามะพระภัตติยะ พระ กัสสปะ แล้วก็พระ อัส ห้ารูปอ่ะพระอัสสชิ ท่านเทศโปรด พอเทศโปรดเสร็จแล้วเนี่ย พระอัญญาโกฏัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม พอได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอบวชพอขอบวชปั๊บทีนี้ก็อีกสี่องค์นี่ปัญญายังไม่เยอะนะ ต้อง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 ฟังเทศอีกเจ็ดวันเจ็ดคืนนะโยม เจ็ดวันเจ็ดคืนเหมือนกับพวกเรามาเนี่ย ค่อยบรรลุไป คนละ คนละองค์สององค์เนี่ยจนครบเจ็ดวันนี้ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งห้ารูปเลย อันนั้นถึงองค์ที่บิน องค์องค์ที่บรรลุก่อนก็ไปบิณฑบาตมาเลี้ยง เลี้ยงอีก เลี้ยงอีกห้าลูกเลี้ยงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้านั้นเทศทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เทศสอนเขาคงจะ สอนธรรมะกันนั่นแหละโยมนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราเกิดไม่ทัน <laughs> ก็คงจะเหมือนกับเรานี่แหละนะ ทำวัดสวดมนต์แล้วก็ พูดให้กันฟังปฏิบัติไปด้วยถามข้อสงสัยกันไปด้วยอย่างเงี้ย <coughs> นั่นก็เลยบรรลุ แล้วของเราไม่ต้องขนาดนั้นนะโยม เราเป็นสาวก สาวกพุทธะ แล้วก็ แนะนำประพฤติปฏิบัติ อย่างเรามา <coughs> ปฏิบัติแบบนี้เราศรัทธา ในรูปแบบนี้แล้ว เรามั่นใจแล้วนะ ถือว่ามั่นใจนะโยมโยมมาปฏิบัติธรรมยกมือสร้างจังหวะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะผ่านด่านนี้มาได้นะแค่ยกมือนี่ก็สงสัยแล้วนะบางคน เออ ยกมือสร้างจังหวะนี่ก็สงสัยยกแล้วมันจะได้อะไรนะ มันไม่เหมือนเหมือนเหมือนคนไม่มีสมาธินะนะโยม เอาจะเอาอย่างโยมไป บ้านอาลี แรกๆเนี่ยโยม แต่ที่โยมไปเพราะว่าศรัทธาไม่รู้ศรัทธาอะไรแหละอยากจะเรียนรู้อยากจะประพฤติปฏิบัติ เห็น ครูบาอาจารย์สอนหรือว่าเห็นคนเก่า ที่เขายกมืออย่างไงเห็นคนเก่าเสียคนแล้วก็มาใหม่ มาถูกหรือเปล่าวะกู มาถูกหรือเปล่าทำไมยกแวบไปแวบมาแวบมาแวบไป แต่ว่าก็มันก็เรียกว่าตกบันไดพลอยขโจรแล้ว มันได้มาแล้วก็จะถอยได้ยังไงนะ คืออย่างหนึ่งแสดงว่าถ้าเราไม่ถอย ไม่ออกนะแต่ว่าเราคน หนึ่งเราคนไม่มีทิฏฐิมานะนะ ไม่มีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนตัวเองว่าเออ ยังไงยังไงมันก็ได้เข้ามาแล้ววะ ลองดูสักหน่อยเห็นไหม ไอ้ตัวลองดูสักหน่อยนะนะ ถ้าไม่ดีกูค่อยถอยนะ ก็ได้เข้ามาเห็นไหม เนี่ยพอเข้ามาแล้วเป็นยังไงได้ ได้ยกมือรูปแบบเป็นรูปแบบ ต้องมีคนสอนนะโยมวิธีการแบบนี้ถ้าไปยกเองนี่รับรองเลยว่าจะอิ่มอิ่ม งงเต็กเลยแหละนะว่ายกทางไหนไปทางไหน อาตมาสังเกตตอนไปที่ สวนรถไฟเนี่ยคนมันเยอะนะมันจะมีคนเข้าคนออกคนเข้าคนออก ไอ้พวกมาข้างหลังไอ้คนหนุ่มก็มีแต่พวกมีความรู้ทั้งนั้นเลยโยมหนุ่มๆแน่นๆทั้งนั้นปริญญาไป เรียกมาก็ไม่มานะเอามาข้างหลังก็เหมือนกันโยมมานั่งข้างนี้ก็ไม่ยอมมา ก็คงจะมั่นใจในความสามารถตัวเอง ก็ยกมือตาม ยกมือตามคนข้างๆนั่นแหละ แล้วก็ยกบางทีก็ยก ยกก็ยกยกไปยกมาไม่ถึงสิบนาทีกราบพระ มาแมบหายไปเลยโยมไม่มา คือก็คงจะคงจะ สงสัยนะยกอะไรกูยกอย่างนี้ กูยกอย่างนี้กูก็ยกอย่างนี้มันมันไม่เข้าใจอ่ะก็เลยบอกว่าโยมที่มาใหม่นะต้องเข้ามาใกล้ๆนี้ มาจะวิธีสอนไม่ต้องไปดูคนข้างๆหรอก มาเอาจากของจริงเลย <laughs> ต้องกล้าสักหน่อย แล้วมันจะได้ของดีนะเขาก็มานั่ง ก็แนะนำวิธีการ พอแนะนำเสร็จเขาว่าไงนะ อ๋อมันทำไมง่ายแท้หลวงพ่อหนูเราไปเก้อเก้อกังกังอยู่ข้างหลังนู่น อ่ายกปุ๊บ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 ในระดับคนที่พวกเราอายุขนาดนี้ไม่ใช่คนแก่เลยเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีการศึกษามีความรู้มีสติมีปัญญาในทางโลก ได้ก็ยกปั๊บก็ได้ปั๊บพอยกปุ๊บได้แล้ว ให้ใส่ความรู้สึกไปนะเนี่ยทีนี้ก็ต้องแนะใส่ให้เขาใส่ความรู้สึก ไปที่มือ ยกก็รู้ ขึ้นก็รู้ลงก็รู้พอปฏิบัติไปอีกสักหน่อย ให้มันหยุดก็รู้นะเนี่ยยกให้มันหยุดก็รู้นะ คนที่คนที่ยกมือสร้างจังหวะไปเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าจะมันบางทีก็ยกไหลนะบางคนยกไหล บางคนไหลไปเลยเหมือนเหมือนไอ้ มันชิงช้าสวรรค์นึก ไหล ไปไงรวยไหลรวยไหลรวยไหล ทีเราก็ โยมลองโยมนะลองยก ลองลองไม่ต้องให้มันไหลนะมันหยุดสักหน่อยหยุดตรงไหนก็ได้ หยุดตรงมันคว่ำก็ได้หยุดตรงมัน ยกยังไงมันสัมผัส มันมันไม่จำเป็นจะต้องไหลนะแนะนำเอาไม่ไหลให้มันหยุดสักหน่อยแป๊บ ในในในคำสอน ของหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านให้หยุดเนี่ยรู้หยุด รู้หยุด แล้วคล้ายกับว่า อันนั้นมันเป็นลูกโซ่นะมันจะเน้นตลอดเลยก็ก็แปลกคนใหม่ๆนี้อาจจะอาจจะไม่ อาจจะไม่สังเกต ให้มันเป็นโซ่ความรู้สึกให้เป็นโซ่มันเป็นเปาะเป็นเปาะเป็นเปาะนะโยม แต่คนใหม่ๆที่ปฏิบัติให้มันเป็นเส้นนึกว่านึกว่ามันเป็นเป็นเหล็กเส้น ท่านว่ามันมันไม่ใช่ มันใช่อยู่แต่ว่ามันไม่ใช่จริง ใหม่ๆจะเป็นเหล็กเส้น แต่ที่จริงนี่ต้องให้มันเป็นเปาะเป็นเปาะ ถ้าเป็นเหล็กเส้นนี่ เราปฏิบัติธรรมมันจะทำไม่ได้นานนะโยม ห้านาทีสิบนาทีก็อึดอัดแล้วยกยกจะไม่จะไม่มีความสุข จะไม่เพลิน จะไม่มีปิติ จะไม่มีความรู้สึกตัว มันจะไป บางทีเรายกไปเนี่ยนะเราสังเกตใจตัวเองด้วยนะ ยกไปเนี่ยมันคิดเพลินนะมันความคิดมันจะมันจะเข้ามาขณะที่โยมยกนี่แหละ ตอนเช้านี่มันอาจจะไม่มากตอนเช้า แต่พอสายสักหน่อยสายสักหน่อย สายมาบ่ายมาเย็นมาเนี่ยมันจะเริ่มมาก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  เราสังเกตดูความคิดมันก็จะมากับการยก ทีนี้ แล้วก็เบรกเบรกเขาหน่อย เบรกความคิดเขาเบรกยังไงแล้วมันโยมก็เรียกว่าแตะเบรก แตะเบรกก็คือหยุดแตะ แตะตรงไหนก็ได้มาตรงนี้ตรงมาตรงนี้แต่มันเท้า หัวเข่า หัวเข่ากับมือที่มันวางมันแตะปั๊บมันแล้วก็ คว่ำปั๊บพลิกปั๊บแต่เนี้ยลองเลยปั๊บ ปั๊บมันมันจะแตะ ตัวเนี้ยตัวรู้สึกตัวนั่นนะโยม เราจะไม่เอาตอนนี้เราไม่ต้องจำเป็นก็ได้นะใหม่ๆหลวงพ่อเนี่ยใหม่ๆอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเอาทุกเอาทุกการเคลื่อนไหว พอมันมีประสบการณ์ <laughs> ชีวิตชีวิตนี่มันต้องมีประสบการณ์นะอย่างประสบการณ์ชีวิตของโยมนะ อกหักรักหาย ก็จะมีประสบการณ์ ชีวิตขับรถขับลาหรือว่าทำการทำงานจะมีประสบการณ์แต่ละคน การใช้ชีวิตของเราเนี่ยแต่ละคนมาบัดนี้จะมีประสบการณ์ชีวิต เราจะใช้เทคนิคกับประสบการณ์ชีวิตการไปการอยู่การอยู่กับเพื่อนกับฝูงอยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับที่ทำการทำงานอยู่กับพ่อกับแม่เราจะมีประสบการณ์ของเราก็เรียกว่าประสบการณ์ชีวิตอันนั้นเราสอนสอนสอนเรื่องชีวิตของเรา การเจริญสตินี่ก็เหมือนกันนะ มันก็มีประสบการณ์ อย่างหลวงพ่อก็มีประสบการณ์เมื่อก่อนก็ยกไป ต่อมาประสบการณ์มันเยอะอันไหนมันควรที่จะเลือกอันไหนมันควรที่จะทำ อันไหนควรที่ก็อดีตเราทำพลาดมาแล้วเอามาสอนโยม พอเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องเอาทุก พอมาหลังๆเอ๊ะกูนี่มัน ลองลองก็มีคนแนะนำอย่างนี้แหละโยมก็ก็ก็ลองก็หลวงพ่อเทียนนั่นแหละแนะนำแล้วก็ไป ดูใน วี ซี ดี หรือว่าอยู่ในวิดีโอและอ่านหนังสือท่านบอกว่าให้หยุด แล้วยกมือเนี่ยไม่เคยหยุดอาตมาเนี่ย ยกมือเนี่ยไม่เคยหยุดพอมันลองหยุดดูปุ๊บอ๋อปุ๊บอืมปุ๊บ เมื่อก่อนเนี่ยยกไปมันก็จะคิดไปนะมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันพลาด มันพลาดมันมันก็จะไม่ค่อยได้ อะไรมากแต่ว่าเราอาศัยความขยันไง เราเราศรัทธาแล้วว่าวิธีเนี้ย มันทำให้เราได้สัมผัสอย่างที่มาพูดให้ฟังเมื่อวานนะว่ามันได้สัมผัสมันรู้มันได้สัมผัส นิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ไม่ใช่ของจริงอ่ะ แต่ว่าเมื่อเราทำแล้วมันมันมันมีความแตกต่าง ระหว่างการกระทำกับไม่กระทำอย่างเงี้ย เรารู้ว่าเราทำอย่างนี้ปุ๊บ อาจจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรเพราะเราเป็นคนใหม่ใช่ไหม ประสบการณ์มาเยอะ แต่ว่าเราก็ได้อานิสงส์ของมันตรงนั้น ทีนี้พอเรามาประพฤติปฏิบัติเลยแล้วก็มาหาเทคนิค จากคนแนะนำก็พี่ปั๊บรู้ทีนี้อาตมาก็เลย เอาแต่อย่างนี้เนี่ยเอาแต่ตรงตรงที่มันหยุดปั๊บ เพลินนี่ มีความสุขกับการยกแล้วก็หยุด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 นะมีความสุขเพราะว่าไอ้ตัวมันหยุดเนี่ยมันมันมันไปเป็นไปตัดขอบกระแสความคิด มันมี แต่ว่ามีเพื่อนพระอีกองค์หนึ่งแกจะเป็นคนวิตกจริตนะ แกเป็นคนคิดมากนะพูดทำอะไรนะแกเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอกแกจะคิด แค่วันหนึ่งแกก็เดินมาหา นี่บวชได้ปฏิบัติได้คนละสองสามปีแล้วนะนายโยมก็เดินมา เขาใช้ต้องแต่ท่านก็คงอยากจะมาแนะนำเราแล้วเนาะ <laughs> ก็เป็นเพื่อนกันบวชก่อน ท่านท่านนะ อาจารย์เนี่ย ผมนี่นะ โหยกมือสร้างจังหวะมาตั้งตั้งหลายปีแล้วเนี่ยผมเพิ่งจับจุดได้งั้นแกว่านะจับได้ไงอาจารย์ ผมยกมือแล้วเมื่อก่อนผมไม่เคยยกมือแล้วผมผมไม่เคยหยุดรู้สึกตัวที่มันหยุดเลยนะ แต่ตอนนี้ผมผมรู้โอ้ตัวที่มันหยุดปุ๊บนะมันไป ตัดความคิดที่ผมปรุงแต่งมาได้เลยว่างั้น แล้วก็โอ้นี่ผมก็รู้เหมือนกันนะแต่แต่ผมไม่กล้าบอกใครนะว่า ตรงกันเป๊ะเลยว่างั้นนะโอ้ เรานี่พลาดนะพลาดหลวงพ่อท่านก็สอนอยู่แต่ว่าเราเราไม่เอาตรงนี้นะ เราประมาทนะก็ไม่ประมาทหรอกมันมันเขาเรียกว่ามัน มันไม่มีประสบการณ์ยังไง เพราะว่าตัวการ ตรงกันอาจารย์ตรงกันตรงกันผมก็กำลังฝึกตัวนี้อยู่เหมือนกันนะ พวกตัวนี้โอ้ตรงกันเนาะตรงกันก็บอก <laughs> อันนี้ในการยกมือสร้างจังหวะนะโยมเทคนิคในการยกมือเรา ทีนี้ อาตมาก็ไปมีประสบการณ์เยอะนะโยมก็จะพูดให้ฟังอีกว่า อันนี้ก็เรื่องอีกที่หนึ่งก็ไปอยู่กับ อยู่ที่สารคาม จะได้เล็กๆน้อยๆนะอาตมาเนี่ยมันมันคล้ายๆฟังนี่แหละ สุตตมยปัญญานะบางอย่างเราไม่สามารถที่จะไปคิดเองได้ทำเองได้นะแต่ว่าถ้าเราฟังแล้วนำมาทำเนี่ยมันมันมันเออจริง อาตมาก็ไปอยู่ อยู่กับหลวงปู่มหาไหลที่สารคาม ท่านว่า เมื่อก่อนก็ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะ ก็ไปฟังท่านท่านเทศน์แล้วก็ยกมือสร้างจังหวะเหมือนกับโยมนี่แหละยกมือไปยกมือมา ท่านบอกว่าโอ้ สติที่เราฝึกนี่นะท่านนะแต่มากท่านก็เทศน์ให้พระฟังนะโยมพระอาตมาก็เป็นพระบวชใหม่ ท่านก็เทศน์ให้ฟัง แล้วก็ฟังไปยกมือสร้างจังหวะไป ตอนเช้าก็ง่วงไปแต่ตอนเย็นก็ปรุงแต่งไป โยมถ้าง่วงก็ถ้าง่วงก็ลุกขึ้นเดินนะ อย่าไปฝืนนะลุกขึ้นเดินเดินฟังได้เดินฟังได้นะก็จะพูดให้ฟังนะโน่นนี่ โซ่ๆนะสงสัยไม่ได้นอนนะเมื่อคืนเนี่ย ก็ ท่านก็เทศไปแล้วก็ท่านบอกว่า ความรู้สึกตัวเนี่ย โอ้มันมันมันง่ายอ่ะท่านว่ามันง่ายอ่ะแล้วก็ฟังให้มันง่ายยังไงหลวงพ่อก็จะยกมือสร้างอย่างว่าได้เอาเป็นเอาตายปุ๊บ วับเวิบวับเป็นชั่วโมง มันจะอะไรก็ถ้าเรามีความรู้สึกตัวเนี่ยอารมณ์ต่างๆโดยเฉพาะ <coughs> อารมณ์ความ ความโกรธความโกรธท่านเทศน์นะนะท่านก็จะเทศสภาวะของท่านนะนะให้ให้ให้เราฟัง มันเป็นยังไงเนาะเราก็คิดว่าโอ้หลวงพ่อนี่ว่ามันง่ายๆไง ความ โกรธ ความ พอใจ ความไม่พอใจที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจเวลา มันเกิดการกระทบหรือว่าผัสสะนะท่านบอกว่า เราเกิดผัสสะนะท่านว่าไงรู้ไหมโยม ง่ายหน่อยเดียวเลยนะท่านว่านะ แล้วก็ฟังอยู่ว่าไงเอานิ้วมือกับนิ้วนิ้วโป้มือกับนิ้วชี้มาสัมผัสกันแป๊บหนึ่งในความโกรธมันก็ละลายแล้วท่าน โยมโยมฟังว่าไงหลวงพ่อเอาสัมนิ้วนิ้วนิ้วโป้กับนิ้วมือมาสัมผัสกัน ความโกรธมันก็ไม่รู้มันวิ่งหนีเลยว่างั้นนะ โอ้โหแล้วก็มาคิดดูว่าโอ้โหความรู้สึกของท่าน เวลาเรา โกรธเวลาเราโลภเวลาเราเราต้องเดินจงกรมมันค่อยออกนะโยมนะ คือมันก็ต้องมายกมือสร้างจังหวะเป็นชั่วโมงมันค่อยออกได้ทั้งท่านบอกว่า เสียงนิ้วสัมผัสปลายนิ้วมือความโกรธความ โลภความหลง มันก็ ละลายไปจากหัวใจเราแล้วมันหายไปเลยว่างั้นนะ แล้วก็มาคิดโอ้มันจะเป็นอย่างนั้นได้จริงเลยหลวงพ่อว่า แล้วก็ท่านก็เทศไปแต่เราก็ปรุงแต่งของเราไปนะ ของเราเนี่ยถ้าโกรธขึ้นมาทีนึงโอ้โหต้องเดินจงกรมทั้งวัน สร้างจังหวะเป็นชั่วโมง ถึงเอาความไม่พอใจออกจากใจ ของเราได้ ไม่พอใจสิ่งนั้น ไม่พอใจสิ่งนี้เนี่ย ออกจากเราได้ทั้งท่านแค่เอาปลายนิ้วสัมผัสกันเนี่ยท่านท่านก็สามารถ หายไปได้นะแล้วก็มาคิดดูนี่แสดงว่าสติที่ท่านฝึกมาเนี่ยมันมัน มันสมบูรณ์แบบ มันมีพลัง แล้วก็ได้มาคิดว่าเออเราสักวันหนึ่ง <coughs> เราก็จะต้อง ได้สัมผัสแบบนั้น เหมือนท่าน แต่ว่าเราจะได้งั้นเราต้องมา ฝึกอย่างนี้เลยโยมอันนั้นท่านท่านฝึกมานาน เมื่อท่านฝึกมานานมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่คือ อานุภาพของของสติที่เรามาฝึก จากเริ่มต้น นี่น้อยอย่างเงี้ยโยมโยมก็บางคนก็อาจจะท้อแท้ <coughs> นะ ไม่มาผิดทางนะโยม หลวงปู่เทียนท่านบอกว่า มาทางนี้นะมาทางนี้ ท่านบอกว่ามาทางนี้ มาทางนี้คือทางความรู้สึกตัวนี่แหละ เพราะฉะนั้นนี่ที่ว่าเราก็ มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ก็ในช่วงเช้า ช่วง <coughs> กลางวัน แล้วก็ปฏิบัติกันไปเรื่อยๆ ความรู้สึกถ้า โยมสงสัยอะไรก็มาถามได้นะโยมนะ ถ้าไม่สงสัยก็ ไม่เป็นไรก็ปฏิบัติไปก็พยายามรู้สึกที่กายนี่แหละที่กายของเรานี่แหละ ส่วนใจ ที่มันนึกมันคิด <coughs> โยมก็ ช่างมัน ก็คิดก็แล้วก็ค่อยๆกลับมาอยู่ที่ความรู้สึกตัว ของเรา ธรรมชาติของจิตของคนเราเนี่ย เขาก็จะปรุงแต่งของเขาอย่างนั้นก็จะคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคต หรือว่าเรื่องปัจจุบันที่เขาได้ยินได้เห็น ได้สัมผัส กับธรรมชาตินั้นๆก็เป็นเรื่องธรรมชาติเขาเลยไปปรุงมันเป็นมาอย่างนี้ก่อนที่เราจะมาปฏิบัติ เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้นแหละแต่พอเรามาปฏิบัติแล้ว เพียงแต่ว่าเรามีสติ เข้าไปรู้ การ นึกการคิดการเผลอคิดของเขาเท่านั้นเองแล้วก็กลับมาอยู่ความรู้สึกสึกตัว แล้วก็สังเกตนะว่าเวลาเรา รู้สึกตัวบางทีมัน <coughs> เพ่งไป มันจ้องไหม ถ้าเพ่งไปจ้องไปแล้วก็ทำทำเบาๆทำเล่นๆเราจะบางทีก็จะไปจริงจัง และอีกอย่างหนึ่งเวลาเรา เดินก็ดีนะ ตั้งจังหวะก็ดีหรือว่า เราก็จะไปกำหนดว่าเออ ต้องได้ชั่วโมงหนึ่งอย่างได้สองชั่วโมงอย่างเงี้ย บางทีปุ๊บปั๊บก็เปลี่ยนมันเลยก็ได้ ถ้าห้านาทีสิบนาทีมัน เห็นมันท่าไม่ดีก็กลับมานั่ง หรือว่ากลับมา นั่งเก้าอี้ หรือว่าถ้ามัน ง่วงเหงาแล้วก็ออกยกแขนแรงๆยกขาแรงๆยกตุ้มกระเทิบเท้า เดินไกลๆอย่างเงี้ย ไอ้สักหน่อยจะพาเดินจงกรม ภายในวัดนี่แหละโยมอยากจะออกไปประพฤติปฏิบัติกันตรงลาน รับแสงรับแสงอรุณ นะ ดีไหมโยมนะแต่ส่วนมากก็จะไปนั่งสร้างจังหวะกันอย่างนี้ ให้มันสว่างสักหน่อยเราจะพาไปมันจะมี ตรงพุทธมณฑลนะมณฑลตรงนั้น เห็นเขาไอ้ พวกอาจารย์ สุวิทย์อาจารย์โกสุมมาก็จะพาไปนั่งสร้างจังหวะอย่างนั้นใช่ไหมโยม อ่าตรงนั้นเคยมาบ่อยใช่ไหม อ่าก็จะไปตอนเช้าๆนะ ตอนเช้าๆเนี่ยอ่าก็จะพาไปประมาณกี่โมง
ประมาณสักหกโมงครับ
ประมาณตั้งหกโมงไง
ครับ
รอรอพระท่านไปบิณฑบงตบาตแล้วก็ไป ตั้งจังหวะไปบริหารร่างกาย ไปยกไปอะไรนะบางบางรูป บางรูปท่านท่านมีเทคนิคเยอะใช่ไหมอะไร ตั้งจังหวะ บริหารร่างกายอย่างโน้นอย่างนี้ให้มีสติ อ่ามันจะเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะโยมและตรงตรงเนี้ยมันดีตอนบรรยากาศตอนตอนเช้า กับตอนเย็น ตอนตอนกลางวันนี่มันก็อาจจะจะร้อนหน่อยนะตอนนี้ จะร้อนหน่อย เป็นอากาศด้วยแหละฝนไม่ตก ถ้าฝนตกมาแล้วก็เดี๋ยวว่าสุดยอดเลยนะถ้าฝนตกมาปุ๊บจะได้บรรยากาศเลยนะที่นั่นจะเย็นสบายเลย แต่ในช่วงนี้ฝนไม่ตก อันนั้นก็อาจจะเริญสติไปนะโยมนะเดี๋ยวได้เวลาก็จะพาไป